คุณยายแนะนำตัวนิดนึงครับ
ปานีโตงาม
ชื่ออะไรนะฮะ
ปานีโตงาม
คุณปานีนะฮะ
ปา
ป่า
ปา
ปานี
ปานีโตงาม
ครับแล้วเข้าหลักสูตรนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ดีค่ะ
ดีนะ อืม
ออกนอกบ้านหรือทำอะไรในบ้านก็ ว่ารวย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 สบายสบายสบาย ความสุขมีความสุขมีความสุข เงินทองไหลมาเทมา นี่ก็ให้ได้ ก็ สมควร
ครับแล้วดีขึ้นไหมล่ะเฮ้ย
ก็ก็ดี
เหรอ รู้สึกหาเงินหาทองง่ายขึ้นเหรอฮะ
ก็มีคนเอามา
อ่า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 
ของที่ไม่เคยก็ก็ได้
อ่าอ่าอ่าโชคดีไหมที่ได้เข้าหลักสูตรนี้ฮะ
ชอบด้วย
ชอบเลยนะ
จ้าเนี่ยนับถือตลอดเลยต่อไปเนี้ย
โอเค ครับ
สบายใจดี
นะเอาละขอบคุณมากๆครับที่มาอยู่ในหลักสูตรครับสวัสดีครับ
ชอบใจเลยเนี่ยทำอะไรก็ดี
จ้ะอ่าครับผมสวัสดีครับ
เป็นคนที่ว่า เราต้องนับถือรักไว้
อืมอืมอืม
จะไปเช่าอึกอักก็จะไปว่า จะมีมาโตมเลยไม่ได้
อืม
แต่นี่พอพอสมควรแล้ว
ครับ โอเคครับผมสวัสดีครับอืม
<laughs>